หัวใจอวัยวะสำคัญที่มีเพียงหนึ่งเดียว จึงจำเป็นต้องดูแลมากเป็นพิเศษ เพราะในบางครั้งพฤติกรรมในชีวิตประจำวันก็ทำร้ายหัวใจของเราโดยไม่รู้ตัว ความเชื่อที่ผ่านมาหลายคนอาจจะคิดว่าสุขภาพของหัวใจถึงเวลาที่ต้องเริ่มดูแลก็ต่อเมื่อรอให้สูงอายุ แต่ในปัจจุบันอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพทั่วโลกต่างลงความเห็นว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตในปัจจุบันมีส่วนที่จะทำร้ายหัวใจได้ตั้งแต่อายุยังไม่มาก เช่นพฤติกรรมการกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ กินของหวาน ของมัน ของทอดเป็นประจำ รวมถึงการสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ และการไม่ชอบออกกำลังกายโดยพฤติกรรมต่างๆที่กล่าวไปสามารถทำร้ายสุขภาพหัวใจได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพหัวใจจึงไม่จำเป็นจะต้องรอให้สูงอายุหรือรอให้เกิดโรค ในวัยทำงานหรือช่วงที่อายุยังไม่มาก ก็สามารถเริ่มได้ทันที ด้วยการปรับพฤติกรรมเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับหัวใจ เช่น เริ่มออกกำลังกายเพื่อให้ปอดและหัวใจมีความแข็งแรงยิ่งขึ้นโดยการออกกำลังกายควรต้องทำอย่างน้อยวันละ สี่สิบ นาที อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้ง เพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง งดสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ และหลีกเลี่ยงชากาแฟ เพราะในบุหรี่จะมีสารพิษที่ชื่อว่านิโคติน ซึ่งจะทำให้ความดันโลหิตสูง และทำให้หลอดเลือดหัวใจหดเกร็ง ทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอ ส่วนแอลกอฮอล์ก็สามารถทำให้เกิดไขมันในเลือดและความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวการที่ทำร้ายหัวใจ ส่วนในชากาแฟมีสารคาเฟอีนที่หากดื่มในปริมาณที่มากเกินไปจะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นได้ หลีกเลี่ยงการกินอาหารฟาสต์ฟู้ดของมันของทอด เน้นการกินผักผลไม้ให้มากขึ้น เพื่อลดการเกิดไขมันคอเลสเตอรอล ตรวจสุขภาพร่างกายอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการเช็คความแข็งแรงและความสมบูรณ์ของหัวใจ นอกจากการปรับพฤติกรรมดังกล่าวแล้ว ผู้เชี่ยวชาญด้านวิตามินและสารอาหารยังแนะนำให้เติมสารอาหารจากธรรมชาติให้เพียงพอ ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ได้รับการยอมรับและมีผลวิจัยว่าสามารถช่วยให้หัวใจแข็งแรงได้จริง กรดไขมันโอเมก้าสามที่ประกอบไปด้วย อี พี เอ และ ดี เอช เอ มีส่วนช่วยป้องกันการเกาะตัวของเกล็ดเลือด ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน โคเอนไซม์ คิว เท็น ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานระดับเซลล์ ช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานได้ดีขึ้น และสุดท้ายก็คือน้ำมันกระเทียม ที่มีส่วนช่วยลดไขมันในเลือดสูงที่เป็นสาเหตุของหัวใจวายเฉียบพลันได้ ซึ่งในปัจจุบันน้ำมันกระเทียมก็ได้ถูกบรรจุอยู่ในแคปซูลนิ่ม เพื่อให้กินได้สะดวกและไม่มีกลิ่นฉุน การปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต บวกกับการเติมสารอาหารที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้สุขภาพหัวใจ คือสองสิ่งที่จะช่วยส่งเสริมการทำงานของหัวใจให้แข็งแรง และนำมาซึ่งการมีสุขภาพที่ดี และห่างไกลจากโรคร้ายแรงได้
MEGA, we care.